วิธีการดูแลคิ้วหลังสักสำหรับคุณผู้ชายท่านไหนนะคะ ที่เพิ่งไปสักคิ้วมานะ อย่าลืมดูแลให้ถูกต้องด้วยนะคะ เพื่อให้สีที่เราไปสักมาเนี่ยติดสวยติดทนแล้วก็ป้องกันให้คิ้วเราไม่แหว่งด้วยค่ะ ว่าแต่ว่าจะมีวิธีการดูแลอย่างไรบ้าง คลิปนี้ครูน้ำมีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ ครูน้ำ BellezzaAcademy นะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยครูน้ำจัดมาเป็นซีรีส์สำหรับคุณผู้ชายโดยเฉพาะเลยนะคะ เป็นวิธีการดูแลคิ้วหลังสักค่ะ หลังจากที่เราไปสักคิ้วมาแล้วเนี่ยแน่นอนเขาว่าเราต้องดูแลคิ้วหลังสักให้ดีด้วยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้คิ้วเราแหว่งนั่นเอง วิธีการดูแลคิ้วหลังจากที่เราเพิ่งไปสักมาเนี่ยนะคะ ให้เราเนี่ยเลี่ยงการฟอกสบู่บริเวณคิ้วค่ะ คือเราล้างหน้าปกติสำหรับคุณผู้ชายเนี่ยครูน้ำเชื่อได้เลยนะคะ ประมาณสัก 90% เนี่ยเราก็จะถูแบบจะเต็มอย่างนี้ใช่ไหมขยี้ขยี้ขยี้ใช่ไหมคะแล้วคิ้วที่เราเพิ่งไปสักมาเนาะมันก็อาจจะเกิดการอักเสบได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยให้เราล้างหน้าแบบทนุถนอมนิดนึงนะคะ กลายเป็นคนรักหน้าขึ้นมานิดนึงค่ะทุกคนเราก็ใช้โฟมหรือว่าใช้สบู่ล้างหน้าเนี่ยวนไปตามหน้าของเราเนี่ยได้ตามปกติเลยค่ะ แล้วพอมาถึงบริเวณคิ้วบริเวณเปลือกตาแล้วก็วนแบบนี้แล้วก็อ้อมคิ้วไปค่ะ คือไม่ถูบริเวณคิ้วนั่นเองเนาะแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด น้ำไหลผ่านได้นะคะ ไม่ต้องกังวลเนาะหลังจากที่เราล้างหน้าเสร็จแล้วก็แค่ซับให้แห้งแค่นั้นเองนะคะ ข้อที่ 2 ให้เรางดเล่นน้ำทุกชนิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำในสระบ่อคลอรีนบ่อเกลือหรือในลำคลองหรือทะเลอะไรก็ตามเนาะที่เป็นการเอาหน้าไปแช่น้ำเนี่ยค่ะทุกคนเพราะว่าแผลที่เราเพิ่งไปสักคิ้วมาเนี่ยมันยังไม่สนิทดีเลยนะ หรือมันอาจจะทำให้เกิดการอักเสบของคิ้วได้แผลเปื่อยได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นอะไรก็ตามที่เป็นกิจกรรมที่จะต้องเอาหน้าไปแช่น้ำก็ให้เลี่ยงไปก่อน หรือบางคนครูน้ำถ้างั้นพี่ขอลงไปแค่ตัวได้ไหมได้ค่ะอนุโลม <laughs> ถ้าหากว่าเราแบบวอนจริงๆต้องการจริงๆนะคะ ก็เว้นคอไว้ชูคอไว้ค่ะ ลงไปแค่ตัวอย่างเดียวอันนี้ได้ไม่มีปัญหาอะไรค่ะ ข้อที่ 3 24 ชั่วโมงแรกให้เรางดกิจกรรมทุกชนิดเลยที่ทำให้เหงื่อออกเยอะนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งไปสักคิ้วมามันเป็นแผลบริเวณคิ้วเนาะแล้วถ้าหากว่าเราไปทำกิจกรรมที่มีเหงื่อเยอะเนี่ยเหงื่อมันก็มีแบคทีเรียถูกไหมคะแล้วก็ไหลเข้ามาแบบแช่คิ้วเลยเนี่ยมันก็เสี่ยงกับการที่ทำให้คิ้วของเรานั้นอักเสบได้นะดังนั้น หลังจากสักคิ้วมาแล้วก็ทำตัวสบายๆสักวันหนึ่งนะคะ อย่างน้อยๆเลยวันหนึ่งขอ 24 ชั่วโมงแรกเนาะให้ผิวมันปิดสนิทดีก่อนนะคะ หลังจากนั้นถ้าเราอยากจะออกกำลังกายก็ถ้ามีเหงื่อไหลมาบริเวณคิ้ว ก็สามารถใช้ทิชชู่หรือว่าผ้าสะอาดซับให้แห้งได้ค่ะ ข้อที่ 4 นะคะ หลังจากสักคิ้วไปแล้ว 3 วันนะคะ ทุกคนย้ำว่า 3 วันเนี่ยคือแผลปิดสนิทแน่นอนแล้วค่อยทาตัวบำรุงหรือที่เรียกว่า ointment ที่ร้านเขาให้มา หรือบางที่เขาอาจจะไม่ได้ให้มาก็ไม่เป็นไรนะคะ เราสามารถใช้วัสลีนก็ได้ หรือเป็นน้ำมันมะพร้าวทรีทเมนต์บำรุงผิวก็ได้เนาะที่เป็นให้ความชุ่มชื้นนะคะมอยเจอไรเซอร์พวกนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเนาะเพราะว่าหลังจากที่เราสักคิ้วไปแล้วเนี่ยมันก็เกิดบาดแผลบริเวณผิวหนังของเราถูกไหมคะทีนี้เนี่ยเวลาที่มันใกล้หายอะค่ะทุกคนเวลาที่มันกำลังตกสะเก็ดกำลังลอกเนี่ยมันจะเริ่มคันค่ะ ถ้าเราไปแกะไปเกาเขาเนี่ยแผล บริเวณบางจุดมันอาจจะยังไม่แห้งสนิทดี ก็อาจจะทำให้สีแหว่งได้ ช่วงที่แผลสักคิ้วใกล้หายเนี่ยค่ะมันจะคันนิดหนึ่งถ้าใครที่คันมากๆเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ ointment หรือว่าวัสลีนหรือว่าจะเป็นตัวทรีทเมนต์ตัวมอยเจอไรเซอร์ที่เรามีก็ได้ทาบางๆนะช่วยลดอาการคันได้นั่นเองค่ะ ข้อที่ 5 ข้อสุดท้ายนะคะ คือเลี่ยงการแกะการเกาคิ้วค่ะ ปล่อยให้เขาลอกแล้วตกสะเก็ดไปเองจะดีกว่านะคะ เพราะอย่างที่บอกเนาะบางคนอาจจะเผลอเกาเพราะว่ามันเกิดอาการคันเนี่ยแหละค่ะ ก็ไปข้อที่ 4 ไปทาตัวบำรุงซะ ให้ผิวมันมีความชุ่มชื้น มันก็จะลดอาการคันได้ ครูน้ำแนะนำว่าให้ทาแค่เฉพาะก่อนนอนอย่างเดียวก็พอสำหรับคนที่ใช้ ointment หรือว่าวัสลีนนะคะ เพราะว่าช่วงก่อนนอนเนี่ยจะเป็นช่วงที่เราไม่มีสติแล้วเราก็อาจจะฝันว่ายุงมากัดคิ้วเราก็เกาคิ้วตื่นมาโอ้ยเต็มเล็บเลย เราก็สามารถทาเคลือบทาบำรุงไว้ได้ เพื่อลดการตึงผิวมันก็จะช่วยลดอาการคันได้เป็นอย่างดี ช่วงกลางวันเนี่ยไม่จำเป็นต้องทาเลยเพราะว่าหน้าเรามันอยู่แล้วนะคะ เราไปอยู่ข้างนอกอากาศร้อนนิดนึงมันก็ให้ความชุ่มชื้นกับผิวของเราอยู่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตอนที่เราตื่นเรามีสติเราก็รู้ว่าเราเพิ่งไปสักคิ้วมาเราไม่แกะไม่เกาแน่นอน แค่ระวังช่วงที่ตอนนอนแค่นั้นช่วงที่เราหลับนั่นแหละค่ะ อาจจะฝันว่ายุงมากัดคิ้ว แล้วก็อาจจะเผลอเกาคิ้วของเราได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นวิธีแก้อย่าลืมทา ointment ทาตัวบำรุง เพื่อให้คิ้วของเรามีความชุ่มชื้น จะได้ลดอาการคัน แล้วก็ป้องกันการเกาคิ้วได้ค่ะ และทั้งหมดทั้งปวงนี้นะคะ ก็เป็นวิธีการดูแลคิ้วทั้ง 5 ข้อ เดี๋ยวเรามาทวนกันนิดหนึ่งแบบเร็วๆนะ ข้อแรกเลย ไม่ฟอกสบู่บริเวณคิ้วน้ำไหลผ่านได้ แล้วก็ซับให้แห้งนะคะ ข้อที่ 2 ให้เลี่ยงกิจกรรมทางน้ำไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำบ่อเกลือบ่อคลอรีน หรือว่าคลองทะเลอะไรพวกนี้เนาะที่ต้องเอาหน้าไปแช่น้ำเนี่ยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้คิ้วเราอักเสบนั่นเอง ข้อที่3นะคะหลังจากสักไปแล้ว 24 ชั่วโมงแรกเนี่ยให้งดกิจกรรมที่ทำให้เหงื่อออกเยอะๆไปก่อนนะคะ ก็ป้องกันไม่ให้คิ้วอักเสบนะคะ และข้อที่4นะให้เราทา ointment บำรุงคิ้วเฉพาะก่อนนอนนะคะ ทาบางๆบริเวณคิ้วของเรา เพื่อลดอาการตึงผิวนะคะ จะได้ไม่ไปแกะไปเกาในข้อที่ 5 ป้องกันไม่ให้คิ้วของเราแหว่งนะ เส้นมันจะได้ติดครบทุกเส้นเลยนะคะ ครูน้ำก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับคุณผู้ชายที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการดูแล หลังจากสักคิ้วมาแล้วจะต้องดูแลอย่างไรน่าจะได้รับคำตอบกันไปแล้วนะคะสำหรับใครที่สักคิ้วไปแล้วแล้วโอ้โหอยู่ในเฟสต่างๆ วิตกกังวลทำไมสีมันเข้มจังเลยหรือนู่นนี่นั่นนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปถัดไปนะ ครูน้ำจะมาแชร์ว่าแต่ละเฟสเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้างหลังจากที่เราไปสักคิ้วมาแล้ว เราจะได้มีวิธีการรับมือที่ถูกต้องนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามครูน้ำสามารถกดติดตามครูน้ำแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ได้เลยนะคะ เวลาที่ครูน้ำอัปเดตข้อมูลดีๆแบบนี้ ทุกคนจะได้ไม่พลาดค่ะ ส่วนใครที่มีคำถามอื่นๆ เพิ่มเติมที่นอกเหนือจากที่ครูน้ำอธิบายไป ก็สามารถคอมเมนต์สอบถามกันเอาไว้ได้เลย เดี๋ยวครูน้ำจะไปรวบรวมทำมาเป็นคลิปดีๆแบบนี้เอาไว้ให้อีกนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปถัดไปค่ะทุกคน